สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องโซโลรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่โกดังสามทับสต็อกรถของทางสักกันใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสไทยนะครับหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งนะครับมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับและรีวิวนะครับรถ segment ของตัวรถครอบครัวนะครับ พี พี วี ครับเจ็ดที่นั่งนะครับถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทครับ กับ Toyota ครับ Fortuner ครับ สองจุดสี่ วี ครับทูได้ครับสองครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับมาพร้อมกับงานสีบรอนซ์เงินเดือนสวยๆครับรถคันนี้ครับเป็นรถงานนะครับปลดประจำการครับของทางบริษัทครับไทยฟูคาร์เซอร์วิสนะครับรถสภาพเดิมมือเดียวสวยนะครับ ฟังก์ชันที่มาไฟด้านหน้าครับได้เป็นงานไฟวิกเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วของตัวแบบีมของตัว แอล อี ดี นะครับมีงาน Daytime Running Light ครับสองวันพร้อมกับงานไฟ Daytime ของตัว แอล อี ดี นะครับห้าหลอดเรียงแล้วนะครับจากด้านหน้าครับตัดด้วยงานโครเมียมครับพร้อมโลโก้ของตัว Toyota ตัวใหญ่แล้วนะครับถ้าตัดมองครับมาให้มาเรียบร้อยที่เป็นงานไฟของตัว แอล อี ดี นะครับสกินงานด้านล่างเขาจะตัดด้วยงานสีโครเมียมนะครับพร้อมด้วยทะเบียนของตัวเก้ากไก่นะครับทอสันฐานครับหน้า หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับของกรุงเทพมหานครนะครับให้ดูในสังคมของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ของตัวดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับรหัสเครื่องครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี ที่ให้มาครับพร้อมกับขุมแรงม้าครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมกับแรงบิดนะครับของการออกตัวคันนี้อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับสภาพของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับบริษัทเรานะครับเพชรยนต์นะครับเปิดมานะครับ ยี่สิบห้า ปีนะครับเรามีทีมงานจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์นะครับมากกว่า ยี่สิบ ปีในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด เอ มือสองตรงนี้เข้ามานะครับถ้าลูกค้านะครับรู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทครับมาตรฐานของตัว inspection เข้ามาตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับลูกค้านะครับสบายใจได้ครับเชื่อใจได้ที่สกทางครับเม้งเพชรยนต์ครับต่อมาครับผมไล่เรียงให้ดูงานผิวพรรณด้านข้างครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับงานล้อแม็กครับขนาด สิบแปด นิ้วครับปัดเงาเดิมๆสวยๆนะครับคิ้วโป่งซุ้มล้อนะครับมีให้เรียบร้อยเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับล้อแม็กครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับระบบช่วงล่างเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเบรก เอ บี เอส ครับประจานในเบรกของตัว อี บี ดี เสริมระเบรกของตัว บี เอ ป้องกันการล้าหมุนฟรีของตัว ที เอส ซี คันนี้มีให้ครบแล้วนะครับยางที่มัดมานะครับคันนี้ครับจะได้ยางปีนะครับสองพันนะครับยี่สิบสี่นะครับยางปีใหม่นะครับซีรีส์ยางที่ให้มาหน้ากว้าง สองหกห้า นะครับความหนา หกสิบ นะครับเป็นยาง อาร์ สิบแปด แล้วนะครับได้ยางของตัวเดตันนะครับยางปีใหม่ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับให้ดูความลึกของตัวยางนะครับสามารถใช้งานได้ครับสภาพสภาพของตัวโช้คด้านหน้านะครับให้ดูนะครับแห้งเดิมนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับหรือเรื่องของการจมน้ำนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับ สภาพของตัวงานพลาสติกของตัวซุ้มล้อสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ผิวพรรณของตัวงาน body ด้านข้างฝั่งขวานะครับผมทำการไล่ให้ดูนะครับสภาพเดิมนะครับ สภาพแม็กนะครับฝั่งซ้ายนะครับไม่มีปีรอยฟุตบาทเลยนะครับ สภาพหน้ายางเดิมๆนะครับรอยโช้คด้านหน้า สภาพแห้งเดิมนะครับชั้นด้านข้างครับจะเป็นงานด้านบนนะครับเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับจะตัดด้วยงานครับสีบรอนซ์เงินนะครับ ผิวพรรณของตัวงานนะครับบางๆเดิมๆนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานครับกระจกก็จะเป็น acoustic glass เรียบร้อยนะครับ ป้องกันในส่วนของตัวแรงลมปะทะนะครับหรือสิ่งรบกวนที่เข้างานภายในนะครับ ภาษีคันนี้ครับจะหมดที่ ยี่สิบเก้า นะครับตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับกระจกข้างครับปรับพับไฟฟ้านะครับมีงานฟิล์มด้วยตัวเรียบร้อยนะครับด้านบนจะเป็นงานสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวนะครับกุญแจนะครับระบบของตัว smart entry นะครับของตัวแผงประตูด้านหน้าที่ให้มานะครับการดีไซน์ของตัวเจ้า Fortuner นะครับเขาจะตัดด้วยงานโครเมียมนะครับคาดยาวของตัวกระจกด้านข้างนะครับภายในนะครับที่ได้มานะครับเขาจะได้เป็นงานเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับเบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้คู่มือของการใช้งานครับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถจากบริษัทครับใช้งานนะครับผู้บริหารใช้งานสภาพเดิมมือเดียวสวยเลยนะครับพวงมาลัยครับ multifunction ครับระบบแอร์แบ็กนะครับความปลอดภัยคันนี้มีมาให้รอบคันเลยนะครับถึง แปด จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวนะครับ paddle shift ของตัวการเล่นเกียร์มือนะครับมีให้ครับเรียบร้อยแล้วไฟหน้าออโต้ระบบหน้าจอโดยโรงงาน ระบบแผนที่นำทางแอร์ออโต้นะครับมาให้เรียบร้อย จับคู่มาพร้อมของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Sequential Shift หก speed นะครับระบบของการขับขี่ Eco Mode Power Mode มีให้เรียบร้อยนะครับวัสดุด้านหน้าของตัวคอนโซลนะครับเขาจะตกแต่งด้วยงานนะครับที่เป็นงานหนังหุ้มของตัวนะครับด้านข้างนะครับแล้วด้านบนจะเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับด้ามจับบุคคลขึ้นมีให้สองฝั่งนะครับเดี๋ยวทำการแกะให้ดูนะครับรายละเอียดของตัวโครงสร้างของตัวรถมือสองนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับดูรถมือสองให้เป็นนะครับเนื่องจากหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถมือสองนะครับให้ดูนะครับรอยสวายเป็นอาร์คนะครับด้านบนนะครับสภาพเดิมนะครับงานเสาบีนะครับไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับของตัวงานของน็อตทางด้านบนนะครับด้านล่างนะครับ scuff plate พลาสติกด้านข้างมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับโครงสร้างงานเสา A นะครับฝั่งซ้าย นะครับหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับของตรงงานแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับแผงประตูนะครับวัสดุด้านข้างนะครับจะหุ้มด้วยงานวัสดุ soft touch ที่เป็นงานหนังหุ้มนะครับระบบ central lock มีให้กระจกลดลงทั้งหมดก็จะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดแล้วนะครับที่วางขวดน้ำนะครับแก้วน้ำแล้วก็งานลำโพงนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับงานไฟครับคอนโซลของตัวแผงประตูมีมาให้นะครับผมไล่ให้ดูนะครับด้านข้างนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับสภาพเดิมนะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับรอย soft เป็นอาร์คสภาพของตัวด้านข้างนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับถือว่าเป็น segment ของตัวรถ พี พี วี นะครับเจ็ดที่นั่งครอบครัวนะครับที่น่าใช้งานนะครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทครับกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ครับขับสองคันนี้ปี สองพันสิบเก้า กับราคาเพียงแค่ แปดแสน เจ็ดหมื่นนะครับเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถ segment ของตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานคันนี้นะครับตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนนะครับอัตราดอกเบี้ยของเรานะครับเป็นเกรด dealer ใหญ่สุดของตัวย่านมีนบุรีนะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับตอนนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่ ปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ห้า ปี สามจุดศูนย์เก้า นะครับ หก ปี สามจุดเก้าเก้า นะครับ เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ต่อผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทจัดยอดได้เต็มเลยครับคันนี้เรามีบริการของการส่งเอกสารนะครับไฟแนนซ์ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้านะครับไม่สะดวกครับหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ลูกค้านะครับผมพานะครับมาชมในส่วนตัวด้านหลังของตัวออปชั่นของตัว Fortuner คันนี้นะครับด้านหลังนะครับจะได้เป็นงานเบาะหนังนะครับ สภาพเดิมนะครับรองรับ ISOFIX ให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแล้วก็จะมีนะครับที่นะครับพักแขนตรงกลางนะครับ ที่วางนะครับในส่วนของตัวขวดน้ำแก้วน้ำนะครับจะมีของตัวด้านหน้านะครับ เบาะนะครับจะปรับพับได้หกสิบนะครับสี่สิบนะครับขึ้นไปนะครับหกสิบ สี่สิบขึ้นไปด้านหลังนะครับสิ่งที่ได้มาของเจ้าตัว Fortuner นะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนตัวนะครับพอร์ตของตัว Power ด้านหลังมีให้พอร์ตหนึ่งที่วางโทรศัพท์เล็กๆหรือใส่ของเล็กน้อยมีให้ด้านหลังนะครับไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยวัตต์ก็จะมีมาให้ด้านหลังนะครับหนึ่งพอร์ตนะครับ แล้วก็กระเป๋าจิโจ้ด้านหน้าวัสดุสภาพเดิมสวยเลยนะครับงาน headroom นะครับจะได้เป็นงานสีเบจนะครับ งานไฟของตัวด้านแอร์นะครับก็คือสามารถทำการปรับ auto ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหลังที่เป็นงานไฟของตัว แอล อี ดี นะครับแอร์คอนโซลด้านหน้าแถวสองแถวสามนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมพานะครับมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวงานด้านข้างนะครับของตัวด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับรอยซอฟต์เป็นอาร์คนะครับของตัวด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับงานเสาซีนะครับให้ดูของน็อต นะครับไม่มีการแกะ นะครับหรือการเคาะงานของตัวรอย body ของตัวงานด้านข้างนะครับผิวพรรณของตัวงานแผงประตูนะครับวัสดุด้านข้างสภาพเดิมสวยนะครับพร้อมกับโลโก้ของตัว Fortuner นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่เรียงมานะครับให้ดูในส่วนตรงงานแม็กด้านหลังนะครับแทบจะมีปีปีรอยฟุตบาทเลยนะครับรอยโครงสร้างนะครับของตรงงานด้านหลังสภาพเดิมสวยนะครับในส่วนของตรงงานด้านท้ายเขาจะได้งานไฟท้ายของตัว แอล อี ดี Light Guiding เรียบร้อยแล้วนะครับสกรีนงานด้านท้ายตัดด้วยงานโครเมียมพร้อมสลักโลโก้ของตัว Fortuner ด้านท้ายให้เรียบร้อยนะครับอาจจะมีรอยเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยของรอยบุบนะครับด้านหลังของตรงงานฝาท้ายเดี๋ยวผมทำการเคาะและเก็บงานรายละเอียดตรงนี้ให้นะครับเล็กน้อยแต่โครงสร้างของเราสภาพเดิมนะครับด้านท้ายสปอยเลอร์นะครับพร้อมกับงานไฟเบรกที่สามนะครับแล้วก็มีงานเสาสัญญาณนะครับ shark fin ด้านบนครับโซ่เรารับสัญญาณเรียบร้อยนะครับ งานลูกเหล็กหลังคาด้านบนมีแค่สองฝั่งแล้วนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้านะครับกระจกทั้งหมดเลยก็จะเป็น acoustic glass ให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายของรุ่น Fortuner ที่มานะครับรุ่นใหม่ๆนะครับเขาก็จะเป็นงานฝาท้ายที่เป็นงานไฟฟ้านะครับเรียบร้อยนะครับในส่วนตรงงานภายในนะครับถือว่ากว้างขวางนะครับเป็นรถ segment ของตัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้งานนะครับคันนี้ในส่วนของนะครับชุดประแจแม่แรงนะครับด้านข้างนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับวัสดุของตัวงาน headroom นะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยถลอกหรือรอยเปื้อนของตรงงาน headroom นะครับวัสดุของตรงงานเบาะนะครับของตัวด้านหลังก็จะเป็นงานเบาะหนังปรับครับของตัว Fortuner เขาจะปรับพับขึ้นด้านข้างครับอย่างตัวอย่างที่ผมยกให้ดูนะครับด้านข้างนะครับเขาจะออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูนะครับการขนของหรือบรรทุกของครับได้สะดวกมากขึ้นนะครับซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นของตัวที่เป็น New X นะครับจะพับลำหน้าลงไปนะครับจะไม่สามารถพับขึ้นได้ขึ้นของตัวของตัว Fortuner นะครับ ด้านงานฝาท้ายนะครับให้ทำการนะครับรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่ทางบริษัทยนต์นะครับรอยหัวน็อตฝั่งซ้ายไม่มีรอยการแกะนะครับหรือรอยนะครับการถอดของตรงงานชุดประแจนะครับทั้งสองฝั่งนะครับกระบอกโช้คเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูนะครับสภาพกระบอกโช้คสภาพเดิมนะครับไม่มีนะครับรอยซึมรั่วนะครับกระบอกโช้คนะครับไม่มีเสียงดังของการเปิดฝาท้ายนะครับด้านท้ายเป็นงานไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับวิธีการเปิดของตัวงาน ของตัว Fortuner นะครับสามารถทำการเปิดได้สามวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดของตัวงานฝาท้ายนะครับที่เป็นงานไฟครับไฟฟ้าแล้วนะครับหรือสามารถทำการสั่งการระบบของตัวนะครับเปิดฝาท้ายด้วยงานครับที่เป็นรีโมทนะครับแล้วก็จะมีระบบของการเปิด manual ของตัวคอนโซลด้านข้างนะครับผิวพรรณโดยรวมสภาพของตัวด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับยางไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยฉีกขาดนะครับงานผิวพรรณคันนี้สภาพเดิมสวยเลยนะครับต่อมาผมพานะครับมาชมในส่วนของตัวออปชั่นภายในของเจ้าตัว Fortuner นะครับตัว สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ออปไฟฟ้าครับคันนี้จะได้เป็นงานแปดทิศทางทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับโครงสร้างของตัวงานเสา A นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับกระจกลงทั้งหมดนะครับจะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดแล้วกระจกพับปรับไฟฟ้าระบบ center lock มีให้นะครับงาน tweeter ของตัวแผงประตูด้านหน้ามีให้นะครับและก็ด้ามจับบุคคลขึ้นนะครับคันนี้นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับทำให้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ โครงสร้างงานเสา B นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับทั้งด้านบนครับด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์การตลมยางอยู่ครบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหารถ segment ของตัวรถครอบครัวครับเจ็ดที่นั่งนะครับไว้ใช้งานของตัวรุ่นแบรนด์หลักของตัวโตโยต้านะครับคันนี้สามารถเข้ารถครับเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกันทางผมได้เลยนะครับเซียเมงครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์ทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขกับทางแฟนกับทางผมก่อนได้เลยนะครับผมพานะครับมาชมในส่วนของตัวออปชั่นงานภายในของเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจก็สามารถทำการสั่งการเปิดฝาท้ายอัตโนมัติได้นะครับระบบ auto alarm มีให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยนะครับเขาออกแบบดีไซน์นะครับด้วยงานลายไม้ด้านบนที่เป็นสีแดงนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ control ระบบของตัวเครื่องเสียงมีให้เรียบร้อยนะครับ ปุ่มของตัว push start จะอยู่ด้านขวามือนะครับเดี๋ยวเขาจะทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับ นี่สภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องนิ่งๆเลยสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับหน้าจอครับออกแบบด้วยงานดิจิตอลตรงกลางนะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบ Fortuner นะครับหน้าปัดไมล์เขาจะออกแบบสไตล์ด้วยให้ดูนะครับดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับหน้าจอเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน สามหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะครับอายุรถตอนนี้นะครับประมาณ หก ปี ใช้งานต่อปีประมาณ สองหมื่น กิโลต้นๆครับต่อปีถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไปของการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ระบบไฟหน้าครับออโต้ไฟตัดหมอกมีให้แล้วที่เป็นงาน แอล อี ดี นะครับระบบของตัว Paddle Shift นะครับซึ่งซึ่งส่วนตัวนะครับผมชอบระบบของตัวนะครับ Fortuner เขามีระบบของตัวการเล่นเกียร์มือของตัว Paddle Shift มีให้ และก็ระบบของตัวเกียร์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเกียร์นะครับที่เป็น Sequential Shift ในการเล่นระบบของเกียร์ manual ก็สามารถใช้งานได้อีกเช่นกันนะครับ ระบบหน้าจอเดิมโรงงานนะครับคันนี้ผมต่อ เอส ดี Mem Card ออกไปนะครับเขาจะมีแผนที่นำทางให้เรียบร้อย เชื่อมต่อนะครับบลูทูธนะครับทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี มีให้เรียบร้อยนะครับ กล้องมองหลังนะครับชัดๆเลยนะครับคันนี้มีกล้องนะครับมองหลังพร้อมเส้นกะระยะของตัววัตถุเข้าใกล้ให้เรียบร้อย งานแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่าง Powerlet มีให้หนึ่งพอร์ตนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับและที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ ด้าน หน้าก็จะมีให้ สอง ช่องนะครับ พร้อมกับฝาปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบคอนโซลเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น หก speed Sequential Shift นะครับ เล่นระบบของตัวเกียร์มือนะครับได้นะครับ ระบบ Eco Mode การขับขี่ ระบบ Normal มีให้ หรือต้องการเล่นกำลังเครื่องยนต์ของตัว Power ครับโหมดมีให้ในการขับขี่เรียบร้อย ระบบการการลื่นไถลครับ Traction Control นะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เบรกมือมือนะครับ manual ตึงๆมือนะครับ วัสดุก็จะเป็นงานหนังหุ้มนะครับของตัวเบรกมือนะครับ วัสดุงานพักแขนด้านข้างก็จะเป็นงานหนังนะครับสีน้ำตาลหุ้มนะครับ ด้านในนะครับ ก็อยู่บล็อกข้างๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ต power ที่ผมบอกไปครับ ใช้งานหนึ่งพอร์ต คอนโซลวัสดุคอนโซลด้านหน้าช่องใส่ของครับก็จะเป็นงานหนังหุ้ม พร้อมสลักโลโก้ของตัว Fortuner แล้วนะครับ ระบบ cool box ครับมีให้ครับเป็นระบบของตัวแอร์คอนโซลเดียวกับแอร์รถยนต์นะครับ ที่มีให้ตรงคอนโซลด้านหน้าของเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกลิ้นชักนะครับ ก็มีเกลิ้นชักสภาพเดิมนะครับ คู่มือของการใช้งานนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ไฟด้านหน้าเขาก็จะได้เป็นงานของตัวไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็มีที่วางไอ้ที่ใส่แว่นตาโทษทีนะครับ ให้นะครับหนึ่งช่องนะครับกระจกมองหลังก็ยังเป็นงานตัดแสงนะครับเป็นนวดใช้งานง่ายๆอยู่นะครับ ในส่วนของตัวนะครับแผงบังแดดนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ กระจกให้พร้อมไฟคอนโซลทั้งสองฝั่งนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ หรือกำลังมองหานะครับคันนี้นะครับรถครอบครัวนะครับไซส์ พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นนะครับ เก้าพัน บาทนะครับ สามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทยนต์นะครับ หรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกระทางผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์ทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขการทางไฟแนนซ์กระทางผมก็ได้เลยนะครับ ผมพามาชมนะครับเป็นส่วนของตัวห้องเครื่องของตัวหน้ารถด้วยกันนะครับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ วี เอ็น Turbo คันนี้ที่ให้มานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ให้มา พร้อมกับแรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ครับตอบโจทย์ของการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับขึ้นเขานะครับ หรือขับต่างจังหวัด หรือขับในเมืองครับ ตอบโจทย์ของการใช้งานอัตราการสิ้นเปลืองตกอยู่ประมาณถ้านอกเมืองนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มีแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะครับ แต่ถ้าในเมืองก็จะตกอยู่ประมาณนะครับ สิบสอง สิบสาม ได้นะครับ เครื่องยนต์รหัสเครื่อง สอง จี ดี เอส ที วี นะครับ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ คันนี้สภาพเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีริ้วรอยของการซึมรั่วของน้ำมันเครื่องนะครับ มาร์คสีแต้มสีตามรอยข้อต่อนะครับ สภาพเดิม คันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับ ที่ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับ ให้ดูเครื่องยนต์รอบเครื่องนิ่งๆนะครับ ปกติเลยนะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการแกะหรือการขยับ ถ้ามีการแกะหรือการถอดนะครับ ผมบอกแล้วว่ามีการแกะ ให้ดูเดียสังคมของตรงงานหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับนะครับ ของตรงงานชุบเจ ตรงงานฝากระโปรงนะครับ งานแก้มครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบในเพจโตโยต้าเดิมนะครับ ขาด้านหน้ารูเจาะกลมเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเคาะงานครับ หรือการชนโครงสร้างนะครับ งานนะครับสกเพจโตโยต้านะครับ เดิมยุงอยู่ครบนะครับ งานฝากระโปรงฝั่งขวาสภาพเดิมนะครับ ระบบชุดเบรก เอ บี เอส ครับ สภาพเดิมไม่มีคราบสนิมนะครับ แก้มงานฝั่งขวานะครับ สภาพเดิมงานฝากระโปรงเฉลิมกันความร้อนนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สติ๊กเกอร์ข้อควรระวัง แล้วก็รอยสไลด์เป็นอาร์คของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับ สภาพเดิมนะครับ อันนี้คือคราบของตัวน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมทำการขัดเก็บรายละเอียดของตัวงานให้นะครับ เดี๋ยวก็สมอบนะครับ ผมทำการนะครับชำระล้างนะครับ ห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ปิ่นถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ขัดที่รอยงานด้านนอกนะครับ เก็บงานด้านในนะครับ ตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือกำลังมองหารถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับ มาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันที่จัดยอดได้เต็มเลย ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ กับ Toyota ครับ Fortuner สองจุดสี่ วี ครับ ถูครับสองครับกับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาพร้อมกับราคาเพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ประหยัดกว่าป้ายแดง ห้าแสน บาท กับราคาออกใหม่ถ้าป้ายแดงคันนี้ตกอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ สองหมื่นครับ ห้าพัน บาทนะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ เซมิงครับ ที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์ทักมาสอบถามครับ ไลน์ของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขภายในกับทางผมก็ได้เลยนะครับ ก็จากกันนะครับ ฝากติดตามนะครับกับทางช่องส่วนรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับ เพื่อจะไม่พลาดครับรถสวยคันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ